แน็ก คุณจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ คุณจดทะเบียนสมรสกับฉันแล้วอะ ฉันไม่อนุญาตให้คุณไปมีลูกกับคนอื่นนะแน็ก
ผมไม่ได้มาขออนุญาตจากคุณ และคุณเองก็ไม่มีสิทธิ์ ที่จะมาห้ามไม่ให้ผมทำเพื่อลูก ถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมเนี่ย ก็เตรียมรับใบหย่าจากผมได้เลย
ความเฉยชาของคุณที่มีให้ฉันมาตลอด มันเป็นเพราะว่าคุณยังไม่ลืมเมยใช่ไหม งั้นฉันขอถามคุณคำหนึ่ง ว่าที่ผ่านมาคุณเคยรักฉันบ้างไหม
คุณก็รู้อยู่แก่ใจไง ว่าเรื่องของเรา มันเกิดจากความผิดพลาด และที่ผมทนอยู่กับคุณทุกวันนี้ มันก็เพื่อความรับผิดชอบแค่นั้นแหละ
มันก็แค่ใช้ลูกมาเป็นข้ออ้าง ที่อยากจะกลับมาหาคุณ มันคงคิดสินะ ว่าคุณยังรักมันอยู่ คงอยากจะกลับมามีชีวิตที่สุขสบายอีกครั้ง แล้วคุณก็โง่เชื่อมัน คุณยังรักมันอยู่ใช่ไหม
ใช่ ผมยังรักเมยอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าเมยคิดแบบนั้นมันก็คงจะดี ผมก็จะได้กลับไปใช้ชีวิตกับเมยแบบเดิม ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก โดยที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิต
ลูกพ่อ พ่อขอโทษนะ ที่พ่อมันไม่ดีพอ พ่อขอโทษ ที่เคยโกรธแม่ของลูก และการที่ลูกจะรอด คือต้องใช้เลือดของน้อง ไม่ว่าจะเป็นอะไรพ่อก็ยอม พ่อยอมทุกอย่าง ขอแค่ให้ลูกได้มีชีวิต
ฮัลโหลบอย ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษจริงๆ
เมย ให้ลูกได้มีชีวิตต่อเถอะนะ คุณไปทำในสิ่งที่ถูก ทำในสิ่งที่ควรทำเถอะ ส่วนผม ผมจะเป็นคนเดินออกไปเอง <laughs>
ถ้าคุณไม่อยากทำ ผมไม่ทำก็ได้นะ ผมไม่ได้บังคับคุณเลย
ฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะ ฉันทำเพื่อลูก ถ้าการที่ฉันจะมีลูกอีกคน เพื่อให้อีกคนมีชีวิตอยู่ต่อ ฉันยอมหมดทุกอย่าง
งั้นผมขอโอกาส ทำในสิ่ง ที่ถูกต้อง และทำดีกับครอบครัวของเราสักครั้งเถอะนะ
เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อคืนคุณไปไหนมา ทำไมคุณไม่กลับบ้าน ฉันโทรหาคุณคุณก็ไม่รับสายฉันอะ
ผมไปหาเมยมานะ
คุณว่ายังไงนะ
ผมไปหาเมยมา แล้วตอนเนี้ย ผมก็กำลังจะมีลูกอีกคนกับเมยแล้ว
คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ ฉันเป็นภรรยาของคุณนะ
ภรรยาเหรอ คุณไม่เคยเป็นภรรยาของผมเลยชบา คุณก็เป็นแค่ผู้หญิงที่ทำให้ชีวิตผมพังแค่นั้นแหละ
ฉันรู้นะว่าคุณรักเมย์อยู่อะ แต่ฉันเองก็พยายาม ฉันพยายามทำให้คุณลืมเขาอะ
ผมไม่ลืม และผมก็ไม่อยากลืมด้วย
ฉันเพิ่งเสียลูกไปอะ แล้วคุณจะมาทิ้งฉันแบบนี้เหรอแน็ก
ผมเองก็เสียลูกไปเหมือนกัน แต่ตอนนี้ ผมยังมีคนที่ต้องปกป้องอยู่ นั่นก็คือเมย และลูกของผม นั่นคือสิ่งเดียวที่ชีวิตผมเหลืออยู่ นี่คือใบหย่า คุณเซ็นซะ แล้วเราก็จากกันโดยดีเถอะ
ไม่มีทางอะ ฉันไม่เซ็น แล้วฉันก็จะไม่ยอมเสียคนให้มันด้วย ฉันจะไม่ยอมให้มันมีความสุขแล้วนะแน็ก
งั้นผมก็ขอให้คุณ ได้รู้จักคำว่าเวรกรรมด้วยตัวของคุณเองเถอะ
ไม่เอานะ คุณไม่เห็นจะต้องทำถึงขนาดนี้เลยอะ คุณลืมไปแล้วเหรอ ที่ผ่านมาเราผ่านอะไรด้วยกันมาตั้งเยอะนะ
แต่ผมไม่มีความรู้สึกดีๆกับคุณเลยชบา ผมต้องกลับไปหา ที่ที่หัวใจผมอยู่ด้วยจริงๆนั่นก็คือแม่ของลูกผม
เมยอะเหรอ มันไม่เคยดูแลคุณเหมือนที่ฉันทำด้วยซ้ำ
แต่อย่างน้อยเมยเขาก็ไม่เคยโกหกผม เหมือนที่คุณทำ
แน็ก แน็กกลับมาเดี๋ยวนี้นะแน็ก
เธอตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ฉันบอกไว้ตรงนี้เลยนะ ชีวิตของเธอหลังจากเนี้ยเธอไม่มีวันมีความสุขหรอก
เฮ้ย ผมไปหย่ากับชบาแล้วนะ ตอนนี้ผมเป็นอิสระแล้ว ต่อจากนี้ผมจะอยู่กับคุณ แล้วก็ลูกของเรา กลับไปเป็นเหมือนเดิมแบบมีความสุขแล้วนะ
ลูกของฉันไม่ได้ต้องการพ่อ ที่คิดได้ในวันที่สายหรอกนะคะ
ผมรู้ว่าผมผิด ผมจะแก้ไขและปรับปรุงในสิ่งที่ผมผิดพลาดไปนะ เรามาเริ่มต้นใหม่กันเถอะเมย ผมอยากอยู่กับคุณจริงๆนะเมย
คุณอยากอยู่เพราะรู้สึกผิด หรือว่ากลัวที่จะอยู่คนเดียวกันแน่คะ
นี่มันหมายความว่าไงอะเมย
คนที่คอยอยู่กับฉัน ในวันที่ฉันแย่ที่สุด และเขาก็อยู่เคียงข้างฉัน ไม่เคยทิ้งฉันไปไหนนะ
เรากลับมาคืนดีกันเถอะนะเมยผมขอร้องละ นะเมยเมยจำเรื่องเก่าๆไม่ได้เลยเหรอ
ครั้งหนึ่งคุณเคยเลือกชบา แต่ครั้งเนี้ย ฉันขอเป็นคนเลือกเองบ้าง ออกไปจากบ้านของฉันได้แล้ว